ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไปชั้นสาม
แอตแลนติสบางแสนแม่แอตแลนติสเมเนอร์เราจะมาตามหาอควาแมนกัน
เฮ้ยแต่ที่นี่กิจกรรมเยอะเมื่อกี้เห็น เอ ที วี ป่ะ
เอ ที วี ครับ เอ ที วีแล้วก็มี
และเห็นอะไร
คาปิบาร่า
คาปิคาปิบาร่า
คาปิบาร่าเต่าแล้วนี่คือติดทะเลเลย
ติดเลยติดแบบแล้วก็เหมือนมีกิจกรรมเยอะอยู่อยู่นะแล้วก็อ๋อร้านอาหารติดกันเลย
ซีฟู้ดคลับ
ซีฟู้ดคลับ
อยู่ข้างๆกันเลย
เฮ้ยแล้วเขามีเป็นวิลล่าแบบว่า
อุ้ยเป็นหลังๆเลยอะ
เป็นหลังๆอันนั้นเหมือนแบบมีให้น้องหมามาพัก
นู่นน่ะ อุ้ยแล้วจะกระโดดทำไมอ่าเป็นวิลล่าแยกไปเลยเราอยู่ชั้นสามไปดูห้องกันบรรยากาศดีนะคุณแม่
ใช่ เฮ้ยอันนั้นเป็น feel แบบ
เป็นวิลล่าไหมเป็นหลังใช่ไหมน่ะ
ใช่ไหม
ใช่เป็นวิลล่าเป็นหลังๆแต่ไม่เหมือนไม่มีสระว่ายน้ำก็คือติดทะเลแบบกลิ่นกลิ่นทะเลเลยอะแม่คือแค่เดินตรงนี้ก็ตัวเหนียวแล้วนะ
คนเหี่ยวเราตอนนี้หาเข้าห้องแล้ว
ลมทะเลนะคือกลิ่นแบบกลิ่นทะเลไปเลยอ่ะอืม
กลิ่นทะเลเลยอ่ะ
ใช่เนี่ย
แล้วน้ำลงอะไรขนาดนั้นนะ
อุ้ยแยมทำไมไม่เอาที่เอาจับปูมา
ไม่รู้ว่ามันจะมีที่บางแสนนะส่วนมากไปอยู่ที่หัวหินไง
น่ารัก
นี่ห้องของเรา
ห้องน่ารักเลย
ห้องน่ารักอ่ะเนี่ยดูสิโอ้ยแล้ววิวทะเลเลย
เลยแต่นี่น้ำลงอยู่
ครับไปดูโอ้โหนี่เตียงเตรียมตัว <gasps> วิวทะเลนะหม่ามี
ใช่แต่ว่าน้ำลงอ่ะ
อุ้ยสระว่ายน้ำอุ้ยไปเดินหาปูอ่ะ
เฮ้ยเขามีเจ็ตสกีให้เช่าด้วยเหรอ
ครับอุ้ยจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยห้องน้ำก็ใหญ่ด้วยห้องน้ำก็กว้างขวางเลยเธอ
ครับ ไปดูห้องน้ำโอ้โหเตียงใหญ่
เตียง
เราไปดูห้องน้ำกันว้าวห้องน้ำใหญ่มีอ่างอุ้ยที่อาบน้ำก็เบิ่มเริ่มเลยแม่แล้วห้องเราเป็นวิวทั้งสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำแล้วก็ริมทะเลอุ้ยไม่ได้ที่จับปูมาสระว่ายน้ำสวยแม่ดูสิ
ใช่
Atlantis Manor แม่เขามีอ่างทุกห้องเลยอะเนี่ยเขามีอ่างจากุซี่ทุกห้องเลยอะ
เห็นด้วยเหรอ
ใช่ครับดูบรรยากาศสิตอนนี้เราอยู่กันที่ Atlantis นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเด็กๆกันดีกว่าแล้วดูฝั่งโน้นอ่ะฝั่งนู้นเป็นภูเขาฝั่งนี้เป็นทะเลขอดูห้องเด็กๆหน่อยมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่เลยมีแต่ของแต่ห้องเด็กๆก็เหมือนกันสวยนี่เตียงครับปึ๊บสระว่ายน้ำทะเลห้องใหญ่ห้องสวยเลยนี่ปึ๊บทีวี แล้วก็ ห้องน้ำ มีอ่างเหมือนกันมีอ่างทุกห้อง ศูนย์เจ็ดเออห้องนี้สวยอ้าวเด็กๆไปไหนกันหมดแล้วแอบเหรอ อ๋อเนียนจังเลยเลยนะ อ๋อห้องห้องนี้ก็เป็นฟิลนี้ สระว่ายน้ำ ทะเล
พ่อมีนี้ด้วยเหรอ
ไหนเจ็ตสกีมีให้เช่าด้วยอ่ะ แต่ตอนนี้น้ำลงลงไปลึกเลยนี่สระว่ายน้ำกับทะเล ห้องเลน่าอ๋อนี่คือห้องเลน่ากับกับนาฟี่ วิลล่าวิลล่าเป็นหลังๆเลย ที่แอตแลนติสนะครับแอตแลนติสแมนเนอร์บางแสนดูแต่เดี๋ยววันนี้เราได้น่าจะได้ขับ เอ ที วี ตอนเย็นไม่รู้ว่าเขาจะไปขับตรงไหน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างหน้าโรงแรม แต่โรงแรมเขามีลิฟต์นะนี่เห็นไหม เขามีลิฟต์ นี่ มีลิฟต์อยู่นี่ฮ่าฮ่า ถึงแล้วด้านล่าง นี่ไง เอ ที วี นี่ไง เห็นไหมพี่เขาขับ เอ ที วี ไปแล้ว อืม ไปแล้ว เอ ที วี ตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะครับสระว่ายน้ำเดี๋ยวพามาดูสระว่ายน้ำ ข้างล่างมุมข้างล่างเป็นยังไงเฮ้ยมีตู้คีบตุ๊กตาด้วยนี่ สระว่ายน้ำข้างล่าง นี่มีป้าย Atlantis Manor นี่จากข้างล่างสวยเลยปึ๊บ ห้องเราน่าจะอยู่ห้อง นู้น นะถ้าจะไม่ผิดนี่ครับสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็นริมทะเลแต่ทีเนี้ยทะเลน้ำลงอยู่เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนเย็น อุ้ยกระต่ายเต่า มีคาปิบาร่า อุ้ยมีคาปิบาร่า ฮัลโหล มีคาปิบาร่า สองตัว เออ ฮัลโหล <coughs> กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ แล้วก็มีกระต่ายอะครับกระต่ายน่ารัก
เดี๋ยวแบบเจอแล้วเดี๋ยว
เออเต่า
เดี๋ยวกลัวนี่ไง
เฮ้ยตัวนี้ตัวจิ๋วน่ารัก ถึงแล้วโรงแรมแอตแลนติสบางแสนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า เราไปตามหาอควาแมน
นี่ไง
ไหน นี่คือ อันนี้คืออะไร
เอาควาแมน หายใจหายหายใจในน้ำอยู่หายใจในน้ำ
ที่ดูเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ที่ดูเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูครับว่าโรงแรมเป็นยังไง สวยมาก อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืนครับในร้านอาหารคือซีฟู้ดคลับข้างๆอันนี้เราอุ้ย ไฟไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ทะเลน้ำเต็มเจ็ตสกีเลนลงน้ำเรียบร้อยนี่ สวยมาก อันนี้ออกมาจากห้อง เดี๋ยวจะไปดู ข้างล่างกันเพราะว่าเด็กๆขี่ เอ ที วี ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างเมื่อกี้เขามีปาร์ตี้โฟมกันด้วยครับ แต่ว่าเรากลับมาไม่ทัน เพราะว่าเราออกไปทานข้าวข้างนอกมา โฟมเริ่มหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอยู่นี่ เห็นโฟมไหม เฮ้ย เจ๋ง มีปาร์ตี้โฟมด้วย โอ้เสียดายกลับมาไม่ทัน เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะมีไหม แต่ตอนนี้เราไปขับ เอ ที วี ก่อนดีกว่า เด็กๆนำร่องไปแล้ว เรารีบเอารถกันดีกว่า นี่ของเรา คันนี้ ส่องสัตว์ยามกลางคืน ให้อาหารสัตว์เหมือนเดิม คาปิบาร่า กระต่าย อุ๊ย กระต่ายอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ เขามารุมกินข้าวกันอ่ะ นี่ตัวขนปุยน่ารักจัง กินหญ้า โรงอาหาร เอ้ กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมด้วย ที่นี่ดีมากเลย มีกุ้งด้วยอ่ะ กะเพราหมูสับ ผัดผัก เบคอน ไส้กรอก อืม ผัด ผัดไทย มีผัดไทยมีก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยว
กิน กินเหมือนพี่เลส
เอามะเขือเทศใส่ด้วยเหรอ อ๋อมะเขือเทศ
กินกับข้าวบางนี่ไง
อ๋อ มันกินเหมือนกันเลยนี่ มีของกินเยอะแยะไม่กิน กินซีเรียล
ไปกินข้าว
เกาเหลาที่นี่แบบ
ติดกระดุมไว้สิ อย่า
โชว์ชุด
จะขึ้นไปเปลี่ยนแล้วนะ
โชว์ชุดโชว์ชุด
ไม่ชุดแล้วเดี๋ยวก็เห็นไม่ชุดด้วยนะ
โชว์ชุดเร็วๆเออฉันใส่ชุดนี้จ้า
ไม่เห็นหรอก
เธอฉันใส่ชุดนี้จ้าฉันใส่ชุดนี้จ้า
ไม่เห็นชุดหรอกอะไรคะเลน่าเราพาไปดูว่าเขามีอะไรกินบ้าง
เอาเกาเหลา
ซื้อซาลาเปาเอาเกาเหลาอะไรอ่ะ
วิ มีขนมจีนด้วยอ่ะ
ปลาท่องโกขนมจีนน้ำยา น้ำเต้าหู้แม่ มีน้ำยาปูกับซุปมิโซะเหรอ มีแกงจืดเต้าหู้หมูสับด้วยนะ นี่ข้าวนะครับข้าว กุ้งกระเทียม มีกะเพราอุ้ยมีหมึกผัดไข่เค็ม ไส้กรอกเบคอนนะครับแล้วก็โซนขนมปังต่างๆโซนไข่ โซนไข่มีทุกไข่เลย ไม่กิน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวครับทำสดๆตรงนี้แล้วก็มีผัดไทย ห้องอาหารกว้างเลย อ่ะเดี๋ยวไปดู สลัดผลไม้เขามีกุ้งกระเทียมให้แบบ
เมื่อกี้กินมาแล้วกี้กินไปสี่ห้าตัวแล้ว
อยากกินอ่ะ แต่มือเปื้อนอ่ะ
ไม่เขาแกะมันแกะได้เลยเขาหั่นไว้ให้ใช่พี่
อ๋อเหรอ อ่าอุ้ยอันนี้น่ากิน วุ้นปะซีเรียลต่างๆนะพาไปกินดีกว่า
อาหารเยอะ ไอเยอะไม่เท่ากับอร่อย อร่อยเธอไอตอนเช้าเช้าอ่ะมีผัดขนมมีขนมจีนให้กินอ่ะ
ใช่
มีผัดไทยให้อ่ะ
ใช่ แต่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยตอนเช้ามีหมึกผัดไข่เค็มกับกุ้งเป็นตัวให้อย่างเงี้ย
กะเพราด้วย
มีกะเพราอีก เออกุ้งเป็นตัวเลย ได้เวลาไปดินเนอร์
วันนี้ดิเฮ้ยที่จะบอกว่าที่นี่อ่ะ
โหแม่ เดี๋ยวนะขอครั้งนี้โหแม่โหแม่โหแม่
คือคนแบบ มาเยอะมากทั้งคนที่พักกับคนที่ไม่ได้พัก
คนเยอะ ใช่เข้ามาเล่นกิจกรรมหรือไม่ก็เข้ามากินข้าวนะแม่เนาะ
ประตูเขาจะพังปะ
ซีฟู้ดคลับ แต่พ่อเพิ่งเห็นว่าเขามีกิจกรรมอันอื่นด้วยมีเจ็ตสกีใช่ไหม
ใช่เขามีพายเรือด้วย
มีพายเรือคายักอันนี้ไงนี่ไงพายเรือคายัก
เจตสกีต้องจอง
แล้วก็เหมาเรือออกไปเที่ยวได้
แหลมแท่น
อืมเหมาเรือออกไปเที่ยวได้
สามารถเอาสัตว์เลี้ยง
แล้วก็ที่นี่อะไรนะ Pet Friendly มาเอา
เพชรเฟลลี่เอาเอาเอามาได้
เอาเอาหมูมาเลี้ยงตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเอาหมู
สีชมพูด้วย
ไปชั้นหนึ่ง
ทาราบะด้วยแม่ นี่ปูทาราบะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าในอยู่ในอยู่ในในอยู่ในตู้ละมีอันนี้
อันนี้คนซื้อไปแล้ว
ปูมังกรเจ็ดสี
เฮ้ยเนี่ยคนมาเยอะมากนะรถที่จอดเกือบเต็ม
นี่ไงนี่ไง อันนี้ตัวอะไรอันนี้ Canadian lobster นี่นี่นี่
อยู่เหรอน้องอยู่
อยู่อยู่สองตัว Canadian lobster นี่ปลาเก๋า เอากินตัวไหนอ่ะ Canadian lobster เลยอ่ะ
หนูอยากได้ตัวนี้
อุ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วแม่ปูปูไอ้นี่อลาสกันปูอะไรนะ king king crab
อันนี้เหรอพ่อ
ใช่เนี่ยปูทาราบะนี่แหละอยู่นี่น้องอยู่นี่นี่
ตัวใหญ่เกินพ่อ
ตัวใหญ่มากนี่น่าจะหมื่นหนึ่งได้ <laughs> ตัวเดียวน่าจะหมื่นหนึ่งได้อะ หอยหมึกกระตอยผัดอุ้ยน่าสนใจมีเมนูแนะนำ ฮะ น้ำตาลเปล่าอุ้ย
พ่อคะมันไม่ใช่น้ำตาลอ่ะ
ไหน
เดี๋ยว
ได้เวลาดินเนอร์
ควันจะได้ดำ
คุณแม่แล้วดูอาหาร
คือจะบอกว่าที่เนี่ย
ในหน้ามันรู้ไหมสีดำๆคืออะไร
ครบ เพราะว่าตั้งแต่มา
โอริโอเขาใส่โอริโอ
คนพอสักสี่ห้าโมงคนแน่นร้านเลยอะ
ใส่โอริโอ
แน่นเลย
นี่คือเพิ่งออกไปล็อตนึงนะ
ใช่
เลิศ
อ่ะให้ดู หอยนางรมคงทรงเครื่อง อันนี้น่าจะแกงส้ม
นั่นหนูชอบ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวเหรอหรือปู ปู แล้วก็มียำสามไข่นะครับมีไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาริวกิวแล้วก็ข้าวผัดสามเกลอ เอ้ย ข้าวผัดสามเกลอหรือข้าวผัดชาวเลนะ
ข้าวผัดชาวเลไหม
ข้าวผัดชาวเลสามเกลอมาจากไหนอะ อร่อยมากแม่ก้างแก้วทอดกระเทียมอ่ะอันเนี้ย
ระวังนำโดนแก้วหล่นไป
แล้วก็อันนี้เป็น ลวกจิ้มนะครับ
จิ้มจุ่มปลากุสลา
จิ้มจุ่มปลากุสลาด เขาให้ทั้งตัวเลยอ่ะ
เรียกเพื่อนที่กรุงเทพ
เอาใหม่
อีกสักสิบ
<laughs> เอาใหม่เมื่อกี้มองผิดคิดว่าปลากุสลาด ปลาเก๋า <laughs> เขาให้ทั้งตัวนะครับจิ้มจุ่มก็ปูทะเลผัดผงกะหรี่แม่โอ้โห
ลองเป็นไหม
เบอร์เริ่ม <laughs> เกินไปมากแม่ให้มาดู Canadian lobster ดูกล้ามมันดี
อุ้ยอันนี้เพิ่ง เฮ้ยอันนี้เพิ่งเคยเห็นตัว
อันนี้
อันนี้ตัวกล้ามจะนึ่งค่ะ
เป็นๆนะ
แล้วก็ส่วน
อ่ากล้ามนึ่ง
ตัวเนื้อเอาไปทำซาซิมิ
ซาชิมิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็อันนี้ก้างกระดานครับก้างกระดานซาชิมิ ปูทาราบะ king crab อ่ะแม่อันนี้เป็นแบบนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นนึ่งค่ะ
ตัวใหญ่มากแล้วครับตรงนี้
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เป็นตัวกระดองค่ะ อันนี้ประมาณสามโล
หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า ตัวละหมื่นห้า
ขอทำคลิปใหม่หมดเลยได้ป่ะ ขอเริ่มต้นจากอันนี้ได้ป่ะ
<laughs> ตบท้ายด้วยของหวานแม่
ยังมีอีกนะ
ไอติมสับปะรดผลไม้
ระวังสายมันจิ้ม
ให้หนูจับตาได้ไหม
ตัวใหญ่มากเฮ้ย
ใช่สายนี่มันจะลงจิ้ม
อยากจิ้ม
จิ้มเลยคุณไม่ห้ามแล้ว
เพราะคันหนูจับตามัน